ใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกดดันตัวเองอยู่ แล้วก็พยายามจะหาวิธีในการลดความกดดันเหล่านั้นลง Keep Me Busy EP นี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน EP ที่ 81 นะคะ ใน EP นี้จะมาชวนคุณผู้ฟังมาคุยกันถึงเรื่องวิธีการลดความกดดันของตัวเองลงค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้แรงบันดาลใจใน EP นี้นะคะ จากคุณผู้ฟังที่เข้ามา direct message คุยกันใน Keep Me Busy Podcast Fanpage นะคะ ว่าแบบหนูรู้สึกมีความกดดัน แล้วก็กดดันตัวเองมากๆเลยค่ะ จะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็รู้สึกว่าเนี่ยถ้าน้องมีปัญหาใครนะคะ หรือว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนของ Keep Me Busy ก็น่าจะมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ก็เลยลองไปหาวิธีนะคะ มาลองดูซิว่าคนอื่นอ่ะเขาจัดการความกดดันตัวเองยังไงบ้างนะคะ รวมถึงเทคนิคที่ตัวเอ็มเองเนี่ยก็ใช้เป็นเทคนิคส่วนตัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะแบบไปหาวิธีว่าเฮ้ยจะลดความกดดันตัวเองลงได้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนอื่นอยากให้ทุกคนนะคะ มาชวนคิดแล้วก็มาหาสาเหตุให้ได้ก่อนว่าที่เรารู้สึกว่ากดดันตัวเองเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง สิ่งที่เราเครียดสิ่งที่เรากังวลมาจากอะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้แก้ปัญหานั้นได้อย่างถูกจุดนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยกดดันตัวเองเพราะว่าเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนในรุ่นเดียวกัน เพื่อนเนี่ยเติบโตไปอย่างรวดเร็วนะคะ โตอย่างพรวดพราดในขณะที่เราเนี่ยเติบโตอย่างช้าๆ เงินเดือนก็น้อยกว่า ทรัพย์สินอะไรก็มีน้อยกว่าเพื่อน เราก็เลยรู้สึกกดดันขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่มีเท่าเขาทั้งที่จริงๆก็จบมาที่เดียวกัน เริ่มงานด้วยเงินเดือนใกล้ๆกัน คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณกดดันตัวเองจากงาน จากเวลาที่มันมีน้อยมากๆแต่ปริมาณงานมันเยอะมากๆ หรือว่าคุณกดดันตัวเองจากการที่คุณหวังผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ เมื่อคุณทุ่มเทลงแรงกายแรงใจของคุณไปเต็มที่ มันต้องสำเร็จสิ นี่คือสิ่งที่คุณคิดหรือเปล่านะคะ อันนี้อยากจะให้คุณผู้ฟังคิดทบทวนไปพร้อมๆกันว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าทำให้ตัวเองเนี่ยกดดันตัวเองมากๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะเอาล่ะพอเราเข้าใจตัวเองแล้วเราก็มาลองดูสิคะว่าเขามีเทคนิคหรือว่าวิธีในการลดความกดดันตัวเองยังไงได้บ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือคุณผู้ฟังต้องแยกแยะทำเต็มที่แล้วก็ฝึกปล่อยวางนะคะ อันนี้คือ key message ที่เราอยากจะให้ทุกๆท่านทำไปพร้อมๆกันนะคะ แยกแยะคืออะไร แยกแยะคือเวลาที่เราพยายามตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเต็มที่เราใส่แรงกายแรงใจใส่ resource ต่างๆของเราเข้าไป เราก็คาดหวังผลที่ดีเลิศผลสำเร็จและผลที่ดีที่สุดถูกต้องไหมคะแน่นอนทุกคนเป็นอย่างนั้นเหมือนกันหมดเลยทีนี้บางทีเราหลงลืมไปว่าสิ่งที่เราทำเต็มที่แล้วใส่ resource ลงไปแล้วนั่นคือปัจจัยที่เราควบคุมได้ก็คือเราควบคุมพลังกายพลังใจของเราที่จะใส่เข้าไปในงานแต่มันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะหลงลืมไปก็คือว่าแม้ว่าเราจะทุ่มแรงกายแรงใจอะไรต่างๆไปเต็มที่แล้วเราทำส่วนของเราเต็มที่แล้วมันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้งานของเราหรือเป้าหมายอะไรสักอย่างที่เราตั้งไว้มันไม่สำเร็จมันเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกที่ตัวเรานั้นควบคุมไม่ได้นะคะเช่นเราทำโปรเจกต์นี้อย่างดีใส่ resource ไปเต็มที่แต่ปัจจัยภายนอกดันเป็นอ้าวไม่มีคนมาลงทุนในโปรเจกต์ของเราเลยมันก็เลยทำให้เฮ้ยมันไม่สำเร็จไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้พยายามเต็มที่แล้วไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้แบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เราทำได้แล้วแต่มันมีปัจจัยอื่นๆที่มาทำให้มันไม่สำเร็จนั่นเองนะคะเวลาที่เอ็มเครียดมากๆหรือกดดันตัวเองมากๆเนี่ยเอ็มก็เป็นเหมือนกับทุกคนก็คือเฮ้ยทำไมมันไม่สำเร็จในเมื่อแบบโหเราใส่แรงเนี่ยมีร้อยให้พันมีพันให้หมื่นพอมาคิดแบบนี้นะคะพอมาแยกว่าโอเคนี่คือปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้เราสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองแต่มันก็มีปัจจัยอื่นๆที่มาส่งผลเหมือนกันนะคะเป็นปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยที่เราควบคุมมันไม่ได้อันนี้เราต้องทำความเข้าใจนะคะถ้าเราเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเราทำเต็มที่แล้วเราพยายามหาวิธีหลายๆวิธีมาแก้ไขกับปัญหานี้แล้วหรือพยายามทำให้โปรเจกต์นี้มันสำเร็จแล้วปล่อยวางค่ะเพราะว่าคุณได้ทำในส่วนของคุณเต็มที่แล้วนะคะส่วนอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วพอคิดแยกแยะแบบนี้เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเออจริงฉันทำส่วนของฉันเต็มที่ละฉันจะไม่กดดันตัวเองละเพราะว่าเราถือว่าเราพยายามอย่างสุดกำลังและก็ความสามารถของเราแล้วนะคะก็วิธีนี้ก็เป็นเทคนิคที่รู้สึกว่าทำให้ใจเราสบายขึ้นงานเราก็ยังคาดหวังผลยังหวังผลสำเร็จอยู่อย่างเสมอนะคะเอ็มว่าทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนกันแต่ว่ามันต้องถึงจุดหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะแล้วก็เอามันไปปรับปรุงคือถ้าแบบเฮ้ยเต็มที่ของเราแล้วแต่มันอาจจะยังไม่เต็มที่สำหรับคนอื่นหรือว่า investor ของเรานะคะที่เป็นผู้ลงทุนในโปรเจกต์ของเราเขายังไม่เห็นว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะไปได้เราก็ต้องเอาไปปรับปรุงต่อแสดงว่าเราอาจจะยังไม่เต็มที่กับมันมันยังพัฒนาได้อยู่นะคะแล้วถ้าเราพัฒนาไปได้ถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะเห็นว่าอ่ะมันมีความเป็นไปได้แล้วเขาอาจจะหันมาสนใจลงทุนในโปรเจกต์ของเราก็ได้หรือว่าให้ resource เพิ่มเติมเฮ้ยเราเห็นว่าทีมนี้มันน่าจะไปได้ละให้คนให้เงินให้เวลาหรือแม้กระทั่งให้ระบบมาเพื่อพัฒนาอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะคะก็เลยคิดว่าถ้าใช้ keyword หรือว่า key message ที่บอกไปก็คือแยกแยะทำเต็มที่แล้วก็ฝึกปล่อยวางแล้วเนี่ยถ้าเราวน loop ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราลดความกดดันของตัวเองลงแล้วก็พอเราแยกปัญหา หรือแยกความกดดันของเราออกมาเป็นส่วนๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหานั้นๆได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าปัญหานั้นมันใหญ่เกินไปหรือว่าเกินกว่าที่เราจะสามารถที่จะรับมือกับมันได้นั่นเองนะคะและต่อไปนะคะถ้าคำตอบของคุณตอนที่คุณคุยกับตัวเองและพยายามทำความเข้าใจกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ยที่เรากดดันรู้สึกกดดันตัวเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลามันน้อยเกินไปหรือว่าปริมาณงานมันมากจนเกินไปให้กลับมาถามตัวเองว่าเราอ่ะเป็น people pleaser ก็คือเราพยายามเอาใจคนอื่นด้วยการเช่นเขาให้งานคุณมาคุณก็ say yes ไว้ก่อนเพราะว่าการที่คุณ say no คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนไม่ดีขึ้นมาทันทีซึ่งจริงๆแล้วอะในสังคมไทยของเรานะคะการที่เราแบบ say yes มา 99 ครั้งแต่คุณแบบพลั้งเผลอปฏิเสธไป1ครั้งคุณจะกลายเป็นคนเลวขึ้นมาทันทีซึ่งความเป็นจริงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์ฉันช่วยเธอมาทุกครั้งแต่ว่าครั้งนี้ฉันต้องปฏิเสธมันก็จะมีคนจำพวกหนึ่งที่ไม่เข้าใจแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมไม่มีน้ำใจเลยอันนี้ก็มีนะคะอันนี้เราต้องทำความเข้าใจว่านี่คือ worst case ที่คุณจะต้องเจอเมื่อคุณฝึกที่จะต้องปฏิเสธเราไม่สามารถตอบรับหรือว่าตามใจทุกคำขอที่ผ่านเข้ามาได้บางอย่างเป็นคำขอที่แบบขอไปอย่างนั้นเผื่อได้เผื่อฟลุกแบบนั้นก็มีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักที่จะปฏิเสธก่อนที่เราจะปฏิเสธคนอื่นได้เราต้องรู้ว่าความสำคัญของชีวิตของเรามันคืออะไรนะคะอันนี้ก็ตามไปฟังได้นะคะใน EP ที่เป็นแบบเฮ้ยเรามาเลิกเป็น people pleaser กันเถอะเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่หรือว่าการทำงานของเรามันคืออะไรเนี่ยบางทีการที่มีคำขอแบบหยุมหยิมเข้ามาทำให้เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะมันก็จะทำให้แบบมันขัดขวางเป้าหมายในชีวิตถ้าเรามีเป้าหมายชีวิตที่มันชัดเจนอะเราก็จะแบบอยากจะมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้นในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะตอบรับหรือว่า say yes กับอะไรสักอย่างนึงให้หยุดคิดก่อนที่จะตอบรับให้คำนึงถึงชีวิตของเราก่อนเป็นหลักว่าเฮ้ยจริงๆงานของเรามันก็มากพอแล้วนะคะหรือว่าถ้าคุณอยากจะช่วยพี่คนนั้นน้องคนนั้นหรือเพื่อนคนนั้นจริงๆคุณอาจจะต้องบอกว่าโอเค งานนี้จะช่วยได้ถ้าเสร็จงานชิ้นนี้แล้วนะคะแล้วก็บอกระยะเวลาไปว่าช่วยได้นะแต่ว่าอาจจะต้องเป็นสัปดาห์หน้าไม่แน่ใจว่าทันไหมนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีการปฏิเสธที่ค่อนข้างจะนุ่มนวลคือฉันไม่ได้บอกฉันไม่ช่วยแต่ว่าฉันก็มีงานก้อนหนึ่งที่ฉันต้องรีบทำก่อนถ้าเพื่อนคนนั้นพี่คนนั้นหรือน้องคนนั้นเขาแบบมีเหตุมีผลมากเพียงพอเขาก็จะเข้าใจคุณว่าคุณก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบในชีวิตเหมือนกันแล้วก็ถ้ามันยังอยู่ในวิสัยที่แบบน่าจะได้นะคะก็ช่วยไปแต่ว่าแน่นอนงานคุณต้องไม่เสียนะคะเพราะฉะนั้นใดๆก็คือต้องฝึกปฏิเสธต้องรู้ว่างานหลักหรือเป้าหมายของคุณคืออะไรและเราต้องทำอะไรก่อนการที่เราทำแบบนี้ค่ะมันทำให้เกิดการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของเราแล้วก็อะไรที่มันไม่สำคัญหรืออะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยก็มีคนอื่นที่สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้ก็ปฏิเสธบ้างก็ได้เหมือนกันนะคะแต่แน่นอนเราก็ต้องจิตแข็งไว้ว่าแบบมันจะต้องมีคำพูดอะไรบางอย่างเช่นแบบไม่มีน้ำใจเลยไม่เคยช่วยเลยซึ่งมันต้องมีคำแบบนี้อยู่แล้วนะคะเพราะเราอยู่ในสังคมที่แบบเราไม่ได้โลกสวยเนาะมันก็ต้องมีคนแบบนี้อยู่เราก็จะได้คัดกรองคนเหล่านี้ออกไปจากชีวิตเราว่าอ๋อ โอเคถ้าเธอไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะอันเนี้ยก็เป็นวิธีหนึ่งที่เอ็มก็เอามาปรับใช้กับตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่งานแล้วเราช่วยอย่างเต็มที่แล้วในส่วนของเราเพราะฉะนั้นเกินกว่านี้ทำเองเถอะนะคะซึ่งแน่นอนก็จะมีคำพูดแบบนี้กลับมาเราก็ต้องจิตแข็งว่าฉันไม่ได้ไม่ช่วยฉันช่วยไปแล้วแต่ฉันไม่อยากจะช่วยมันซ้ำอีกแล้วเพราะว่ามันพลาดอีกแล้วมันอย่างนั้นอย่างนี้อีกแล้วนะคะคุณต้องรู้จักที่จะรับมือแล้วแก้ปัญหานี้เองบ้างนะคะอันนี้บอกไว้นะคะว่าแบบการปฏิเสธสำหรับคนที่เป็น people pleaser มันก็ไม่ง่ายนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้แต่ว่าอาจจะต้องปฏิเสธอย่างนุ่มนวลนั่นเองนะคะอันที่3ต้องบอกว่าเราพูดกันในหลายๆ EP มากๆเลยนะคะในการคิดหรือว่าพูดให้กำลังใจตัวเองนะคะสามารถกลับไปฟังใน EP ที่แล้วได้เนาะในเรื่องของการให้กำลังใจตัวเองเอ็มรู้สึกว่าถ้าเราพูดถึงกดดันตัวเองตัวเรานั้นเป็นคนกระทำถ้าเราอยากจะลดความกดดันหรือลดความเครียดตัวเราเองเท่านั้นที่จะทำมันได้นะคะตัวเราเองต้องประคับประคองจิตใจตัวเองเนาะว่าแบบต้องให้กำลังใจเวลาที่เรารู้สึกกดดันอะไรมากๆแล้วเรากดดันไปพุชตัวเองอีกไหนจากคนข้างนอกเข้ามากดดันตัวเราเราก็ยังกดดันตัวเองเข้าไปแล้วใครล่ะคะที่จะมาให้กำลังใจคุณเราไม่สามารถที่จะรอคอยกำลังใจจากคนอื่นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างกำลังใจจากตัวเองให้มากนะคะเพื่อที่เราจะได้เป็นคน strong คนหนึ่งที่สามารถยืนหยัดได้ด้วยแบบงานนี้มันดีแล้วมันโอเคมันดีดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วณตอนนี้ด้วยกำลังที่เรามีนะคะแต่เพื่อไม่ให้เราเหลิงจนเกินไปว่าโอ๊ยฉันทำดีแล้วจนไม่ฟังใครเลยอันนึงที่แบบคุณให้กำลังใจตัวเองได้คุณโอตัวเองได้ว่าไม่เป็นไรน่าอ่ะวันนี้กินของอร่อยแล้วเดี๋ยวอ่ะพรุ่งนี้ลงมือทำใหม่พักซะหน่อยละกันหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ก้าวต่อไปหลังจากที่เราให้กำลังใจตัวเองก้าวต่อไปทำงานแล้วพยายามทำให้มันสำเร็จแต่เพื่อที่เราจะไม่โอตัวเองหรือว่าเข้าใจผิดว่าฉันดีที่สุดแล้วการมอง feedback ของคนอื่นโดยที่แยกแยะว่าถ้า feedback นั้นเขาติเพื่อก่อติเพื่อให้เราเอาไปปรับปรุงพัฒนาก็จงฟังเขานะคะว่าเฮ้ยจริงบางทีคำพูดนี้มันทำร้ายจิตใจเรามันกดดันเราเหลือเกินแต่ว่าเขาติเพื่อให้เราไปข้างหน้าเขาติเพื่อให้เราพัฒนาต่อเขาติเพราะว่าเขามีมุมมองอะไรบางอย่างที่เขาเห็นว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันน่าจะเป็นประโยชน์อันเนี้ยก็ลองเอา feedback เหล่านี้มาฟังมาคิดมาวิเคราะห์ดูนะคะว่ามันจริงหรือเปล่ามันจริงอย่างที่เจ้านายเราบอกหรือเปล่าหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆในทีมเขาบอกมาแบบเนี้ยมันสามารถทำได้จริงหรือเปล่าแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับงานเราหรือเปล่านะคะหรือถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ติเพื่อก่อมันมี emotional เข้ามามันเป็นการ feedback ที่แบบอารมณ์เยอะเหลือเกินนะคะก็ขอให้มองในเรื่องของ key message ที่เขาพยายามจะบอกเราว่าแบบจริงๆแล้วถ้าตัดเรื่องอารมณ์ไปเนี่ยมี key message อันไหนที่รู้สึกว่า comment หรือ feedback เขามีประโยชน์เพื่อเอาไปปรับปรุงพัฒนาหรือเปล่านะคะหลายครั้งที่เราได้รับ feedback มาแบบอารมณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่ว่าเราลองจับใจความแล้วก็แหวกอารมณ์ต่างๆที่มันถูกปกคลุมอยู่เนี่ยนะคะเราอาจจะได้เห็นอะไรดีๆจาก feedback นี้ก็ได้ นะคะ ตัวเราเองถ้าเราจะให้กำลังใจตัวเอง ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากดดันตัวเอง หรือว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมา เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเรามันผิดพลาดได้ คนที่ไม่เคยผิดพลาดเลยคือคนที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย คือคนที่ไม่ก้าวไปข้างหน้าเลย อยู่กับที่อยู่ใน comfort zone ของตัวเอง แน่นอนฉันทำมันประจำ ฉันแบบเชี่ยวชาญแล้ว ฉันแบบโอกาสที่จะพลาดมันก็คงจะน้อย แต่ว่าคนที่ทำอะไรใหม่ๆ ต้องทำโปรเจกต์ใหม่ ต้องทำงานใหม่ๆ ต้องพบกับคนใหม่ๆ มันมีโอกาสที่มันจะผิดพลาดได้ เพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเต็มไปหมดเลยที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ เราผิดพลาดได้ แต่เราไม่ควรจะผิดพลาดในเรื่องเดิมๆ ถ้าเราผิดพลาดในเรื่องเดิมๆ แสดงว่าเรามีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจตัวเองของเอมนะคะ ว่าแบบเอานะมันพลาดได้ มันแบบมันไม่ดีได้ มันไม่สำเร็จได้ แต่ว่ามันต้องไม่ซ้ำเดิม มันต้องก้าวต่อไปต่อนะคะ ถ้ามันสุดๆแล้วจริงๆ รู้สึกเฮ้ยกดดันตัวเองสุดๆแล้วจริงๆ ลองหาวิธีที่ระบายอารมณ์หรือความรู้สึกออกมานะคะ ล่าสุดเพิ่งค้นพบเหมือนกันว่าการที่แบบเหมือนพิมพ์อะไรออกมาแบบโอ๊ยระบายความรู้สึกของตัวเองออกมาเนี่ยมันแบบโล่งใจ คือปกติเราจะเป็นคนเขียนอะไรที่มันค่อนข้างจะบวกแบบโลกสวยนิดนึงนะคะ แต่พอมันแบบได้หลุดคำบางคำที่เรารู้สึกว่ามัน extreme มากๆออกมา แล้วแบบพิมพ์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 ลงไปนะคะ เรารู้สึกเหมือนเวลาที่แบบกระแทกแป้นพิมพ์แล้วก็ใส่อารมณ์กับทุกอย่างแล้วก็ระบายมันออกมา มันคือสุดยอดแห่งการระบายออกอีกวิธีหนึ่งที่แบบเพิ่งค้นพบนะคะ ซึ่งวิธีระบายออกของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็อาจจะเล่าให้คนที่แบบไว้ใจฟัง บางคนก็แบบขอไปแอบร้องไห้หน่อย เอาแบบให้สุดๆ แล้วจะกลับมาทำงานใหม่ บางคนก็เขียนความในใจนะคะแบบเอม หรือบางคนก็ self talk ถ้าเป็นสาย coaching เนาะ บางคนก็ร้องเพลงออกมาดังๆในห้องน้ำ เปิดเพลงออกมา หรือว่าดูซีรีส์ต่อยมวยออกกำลังกาย อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ แต่คุณต้องระบายมันออก ถ้าคุณรู้สึกมันกดดันมากๆ โอ๊ยวันนี้กดดันสุดๆ หาทางระบายออกที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่แบบลดความกดดันของตัวเองลงได้ แล้วพอแบบลดมันแล้วเราก็อาจจะต้องหาวิธีที่ผ่อนคลายที่มันเหมาะกับตัวเราเอง อันนี้เราก็บอกไม่ได้ว่าวิธีไหนที่มันเหมาะกับคุณ อย่าง EP ที่แล้วเนี่ยเรามีคุยกันว่าเฮ้ยคุณต้องหาปุ่มปิดร้าน บางคนทำงานโดยเฉพาะ work from home นะคะ ทำงานจนแบบ 4-5 ทุ่ม ไม่ปิดร้านสักทีไม่ปิดสวิตช์สมองตัวเองสักที พอถึงเวลานอนสมองมันก็ยังคิดอยู่เรื่อยๆ มันก็ไม่ได้พักผ่อน มันก็ไม่ได้ผ่อนคลายนะคะ ลองหาวิธีที่มัน work กับคุณ คุณอาจจะแบบเฮ้ยจุดเทียนหอม ตอนอาบน้ำ ตอนนั่งดูทีวี ดูซีรีส์ที่คุณชอบปั่นจักรยาน ออกไป camping ไปขี่มอเตอร์ไซค์เจอวิวทิวทัศน์ อะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่ามัน work กับคุณ ลองหาวิธีผ่อนคลายดูนะคะ คือคนเรามันจะกดดันอะไรตัวเองตลอดเวลาไม่ได้ มันต้องรู้จักผ่อนหนักแล้วก็ผ่อนเบาด้วยนั่นเองนะคะวิธีต่อไปถ้าคำตอบของคุณคือ เฮ้ย คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราจะเห็นได้จากคำถามในพันทิปหรือตามโซเชียลต่างๆ เช่นแบบคนที่แบบเงินเดือน 50,000 แสนนึงเขาทำงานอะไรกันหรอคะ คุณซื้อรถคันแรกบ้านหลังแรกกันตอนอายุเท่าไหร่ มีเงินเก็บ1ล้านกันตอนไหน บรรทัดฐานในชีวิตหรือมาตรฐานในชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของคุณคุณต้องการอะไร ตอนที่อายุ 30 คุณต้องการจะมีบ้านหรือคุณต้องการจะมีรถก่อน หรือคุณอยากจะเก็บเงินก้อนแรกให้มันได้1ล้านเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ มันล้วนแต่เป็นเป้าหมายของแต่ละบุคคลจริงๆ มันไม่สามารถที่จะเอาไปเปรียบเทียบกันได้เลย เพราะว่าชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนให้คุณค่าไม่เหมือนกัน บางคนโอเคกับการที่จะไปจ่ายเงินซื้อกาแฟแก้วละ150 บาท เขาอาจจะยอมฟุ่มเฟือยเรื่องนี้ แต่เขาอาจจะประหยัดเรื่องอื่นก็ได้ เราอาจจะเห็นมุมฟุ่มเฟือยของเขาว่ารู้สึกทำไมรวยจังเลยฟุ่มเฟือยจังเลย ทำไมฉันถึงไม่มีแบบเขา ทำไมฉันถึงไม่อะไร ต้องกลับมาถามว่าจริงๆแล้วเราให้คุณค่ากับอะไร เราไม่สามารถให้คุณค่าทุกเรื่องได้เท่าๆกัน เราไม่สามารถสเปนเงินที่มีอยู่จำกัดของเราไปกับทุกๆเรื่องที่เราอยากได้ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้อง priority แล้วก็ต้องถามว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร การที่เรารู้สึกว่าเรา strong เรารู้สึกว่าเรามีจุดยืนของตัวเองว่าโอเค 30 ฉันอยากจะมีบ้านหลังแรก มันอาจจะค้านกับเพื่อนข้างๆของคุณที่แบบไม่ ฉันรู้สึกว่าฉันมีบ้านอยู่แล้ว ฉันอยากจะมีรถ อยากจะมีรถไปอวดคนนู้นคนนี้ หรือฉันมีความจำเป็นที่ต้องใช้รถ เพราะว่าเดินทางด้วยรถสาธารณะมันไม่สะดวก พอเราเห็นแบบนี้ค่ะ บางทีเราก็ต้องกลับมาที่จุดยืนของตัวเองว่าจุดยืนของเราคืออะไร เป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร เพื่อที่เราจะได้ไม่แบบอยากไปซะหมด ความอยากของคนเรามันแบบ infinity มากๆเลยนะคะ มันแบบเห็นคนนั้นมี ตอนแรกไม่ได้อยากได้ แต่เห็นคนนั้นมี มันก็จะอยากเหมือนกัน อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีจุดยืนของตัวเองนะคะ แล้วก็บางทีการลดการดูโซเชียลลง มันก็ทำให้ชีวิตของเรามันมีความสุขเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบไงว่าแบบ เฮ้ย ตายแล้วเขาอายุเท่าเราเลย ชุดว่ายน้ำเขาก็แบรนด์เนม เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาซื้อหรือเขาเช่านะคะ เราก็ไม่รู้จริงๆ หรือว่าเขาอาจจะแบบยอมอดข้าวอดน้ำเพื่อไปซื้อกระเป๋าใบนั้นก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย เพราะว่ามาตรฐานชีวิตหรือเป้าหมายชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นข้อที่รู้สึกว่าเอามาทำแล้ว work มากๆ เอมเพิ่งเริ่มอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Designing Your Work Life นะคะของ Professor Bill Burnett แล้วก็รู้สึกว่าพอเพิ่งเริ่มอ่านบทแรกก็เจออันนี้พอดีนะคะ นั่นก็คือว่าบันทึกความสุขในการทำงาน ซึ่งอันเนี้ยใครไม่เห็นแต่เราเห็นนะคะ ถ้าเราลองลงมือทำ คือหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยงานเรามันไม่สำเร็จเลยอะเพราะว่าเราไม่เห็นเลยว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเราอะมันเกิดขึ้นระหว่างทาง เรามองว่าเฮ้ยเป้าหมายที่มันจะสำเร็จแปลว่าสำเร็จอะมันคือต้องเป็นเป้าหมายใหญ่ๆ ยอดขายพันล้าน ลูกค้าหมื่นคนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆระหว่างทางเราสามารถ enjoy ความรู้สึกสำเร็จนั้น สมมุติเราตั้งเป้าว่าลูกค้าฉันต้องขายให้ได้หมื่นรายในปีนี้เนี่ยเราอาจจะแบบรู้สึกมีความสุขกับคนแรกที่เราได้ แล้วก็คนที่ 10 คนที่100เราต้องมีความสุขระหว่างทางแบบนั้นนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวบันทึกความสุขในการทำงานของเราหรือว่า Good Work Journal เนี่ยมันช่วยได้ ช่วยให้เราเห็นว่าฉันสังเกตเห็นละว่าฉันมีอะไรบางอย่างระหว่างทางที่ฉันทำงานในแต่ละสัปดาห์ มันเป็นเครื่องมือง่ายๆนะคะ ที่ช่วยให้เราสังเกตเห็นได้ว่าแบบบันทึกว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกผูกพันกับงาน เรามีความสุขหรือว่าเราทำเรื่องนี้บ่อยๆ ครั้งแค่ไหนแสดงว่าเราให้ value กับเรื่องนั้นมากๆเลยนะคะ มันแสดงถึงว่าอะไรที่เรากระตือรือร้น อะไรที่ทำให้เราเกิดแบบภาวะลื่นไหลหรือว่า flow ในการทำงานของเรามากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เอ็มค้นพบจากการทำมา1สัปดาห์นะคะ ใครที่สนใจเรื่อง Good Work Journal นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้มันเป็นฟรีดาวน์โหลดนะคะ จาก www.designingyourwork.life นะคะ อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าใครที่อยากได้เวอร์ชันภาษาไทยก็ลองไปดูในหนังสือของอาจารย์ได้นะคะ เขาก็จะเป็นตารางนะคะ แล้วก็ไล่วันลงมาวันที่ 1 2 3 4 5 นะคะ ก็คือ 5 วันทำงานของเรา แล้วก็มี2 bonus day นะคะ อาจจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ ทีนี้เนี่ยคอลัมน์แรกที่เขาแบบถามว่าฉันได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ อย่าง day 1 อาจจะเท่ากับวันจันทร์เนาะ ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้าง คุณก็ลองบันทึกลงไปว่าเฮ้ยวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไร หัวข้อที่2นะคะ ฉันได้ริเริ่มอะไรบ้าง ริเริ่มอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้างนะคะ และหัวข้อที่ 3 ฉันได้ช่วยเหลือใครบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ ในช่วงที่แบบหลังจากที่เอ็มได้ feedback กับการทำงาน แล้วก็มีช่วงที่แบบ down ๆท้อๆเหมือนกัน รู้สึกกดดันตัวเองเหมือนกันเนี่ย พอได้มาเริ่มเขียนอันนี้เนี่ย เราได้เห็นสิ่งหนึ่งก็คือพัฒนาการของตัวเอง มันอาจจะไม่ใช่ผลสำเร็จที่เราแบบคาดหวังไว้ในทันทีทันใดนะคะ แต่เราเห็นความสำเร็จเล็กๆของตัวเองในระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปสู่เป้าหมายที่มันแบบใหญ่โตของเรานะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ทำค้นพบว่าในเกือบทุกๆวันเนี่ยเราได้ช่วยเหลือคนหลายๆคนมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะลูกค้า เราเคยบอกว่า personal motto ของเราคือเกิดมาเพื่อทำความดีแล้วก็มีความสุข แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นอาทิตย์ที่รู้สึกเต็มอิ่มทำงานหนักมากนะคะ เลิก 4-5 ทุ่มเกือบทุกวันเลย แต่ว่าเป็นสัปดาห์ที่รู้สึกเต็มอิ่มมาก แล้วก็ไปดูว่าตัวเองเขียน journal ว่าอะไรนะคะ ในเกือบทุกๆวันเราได้ช่วยเหลือคน เราได้ทำความดี เราสามารถคลายความกังวล เราสามารถช่วยให้ลูกค้าเนี่ยได้บริการที่มันตรงใจของกับเขา ซึ่งอันเนี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน fulfill มันทำให้การทำงานของเรามันมีความสุขขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกหัวข้อหนึ่งที่ happy มากก็คือ ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้าง อันนี้เราได้เรียนรู้ในทุกๆวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ย tactic ในการที่จะให้ credit term ลูกค้า tactic ในการจะคุยกับลูกค้าหรือการที่จะต่อรองกับลูกค้านะคะพอเราจดแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอ้าจริงๆแล้วที่เราบอกเฮ้ยฉันไม่เห็นได้อะไรจากการทำงานนี้เลยอะเราเห็นนะว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ ซึ่งมันตรงกับ Strength Finder ของเอมนะคะ ที่เราเอมเคยไปทำมา เอมก็รู้ว่าเราจริงๆอะเราเป็นแบบคนที่ชอบเรียนรู้ ถ้าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันจะทำให้เรามีความสุข มันจะแบบเสริม strength ของเราหรือว่าจุดแข็งของเรานั่นเอง แล้วก็พอมาถึงในเรื่องของเฮ้ยฉันได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆบ้างเฮ้ยมันก็มี 2-3 อย่างเหมือนกันนะที่เราได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับการทำงานนะคะแล้วก็พอทำอ่ะเราเชื่อว่าถ้าเราทำไปทุกๆสัปดาห์มาเหมือนรีวิวชีวิตตัวเองว่า3สิ่งเนี้ยเราทำอะไรบ้างเราได้เรียนรู้อะไรบ้างเราได้ริเริ่มอะไรบ้างเราได้ช่วยเหลือใครบ้างเนี่ยมันน่าจะทำให้เราแบบเห็นความสำเร็จของตัวเองในทุกสัปดาห์แล้วสามารถที่จะเห็นพัฒนาการของตัวเองได้ว่า มันมีพัฒนาการจริงๆนะในระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปสู่เป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่แล้วมันก็ลดความกดดันตัวเองลงกับคำที่บอกว่าฉันไม่เห็นสำเร็จอะไรเลยฉันไม่เห็นได้เริ่มอะไรเลยมันงานมันน่าเบื่อมากงานน่าเบื่อเพราะคุณไม่ได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆให้กับงานของคุณหรือเปล่าหรือว่างานนั้นน่ะคุณยังไม่ได้ช่วยเหลือใครหรือว่าคุณยังไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือเปล่านะคะอันนี้มันก็ช่วยให้เราได้เห็นตัวเองเหมือนมาบันทึกความสุขในการทำงานแล้วเราก็อาจจะได้เห็นหรือว่าตกผลึกคนที่ยังไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยจุดแข็งของฉันคืออะไร personal motto ของฉันคืออะไรอาจจะได้ค้นพบจากการทำ Good Work Journal ก็ได้นะคะอันนี้ก็ลองไปดาวน์โหลดมาดูเนาะเอ็มก็ทำมาแค่สัปดาห์เดียวแต่รู้สึกว่าว้าวเหมือนกันนะคะหลังจากที่ทำมาก็หวังว่า EP นี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่ากดดันตัวเองอย่างมากหลายๆองค์กรก็กดดันนะคะตัวเราก็กดดันเข้าไปอีกนะคะด้วยสถานการณ์แบบนี้ความยากลำบากมันมีเยอะมีเยอะมากๆมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันควบคุมไม่ได้แต่ว่าพยายามทำในส่วนที่เราควบคุมได้นะคะแล้วก็ทำเต็มที่แล้วเมื่อถึงเวลาถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องปล่อยวางแล้วก็ผ่อนคลายนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะขอให้มีความสุขกับการทำงานแล้วก็ได้ค้นพบ personal motto ของตัวเองที่ทำให้มีความสุขเพื่อที่ว่าเราจะได้ลดแรงกดดันตัวเองลงนั่นเองนะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้า EP นี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ